Life doesn't always go as planned, but every challenge comes with a lesson. I share real stories about life in the U S, the struggles, the wins, and everything in between. If you are curious about what it's really like, stick around. You might just learn something new.
วันนี้อยากจะมาคุยกับทุกคนว่า เฮ้ย เราเองก็เป็นคนหนึ่งที่อยู่ในอเมริกา พอเราหาเงินได้เยอะ แต่ทำไมเราไม่รวยคะทุกคน พอเราหาเงินได้เยอะเราก็ใช้เงินเยอะขึ้น วันนี้จะมายกตัวอย่างโดยใช้ เอ่อ สิ่งที่ตัวเองเนี่ย ได้ใช้เงินอย่างกับคนรวย ถ้าเป็นที่เมืองไทยก็ต้องเป็นคนรวยในเมืองไทยเนาะถึงจะทำได้ วันนี้จะยกตัวอย่างไม่ใช่แค่เฉพาะของตัวเองอะ เฉพาะ เอ่อ จะยกตัวอย่างกับคน middle class อเมริกันทั่วๆไปด้วยว่า วิถีการใช้เงินของเขาไม่ว่าจะเป็น culture ของเขา หรือว่าจาก lifestyle inflation เนี่ย มันทำให้คน middle class หลายคนเนี่ยใช้เงินเยอะมาก เรียกได้ว่าถ้าเป็นเมืองไทยก็ต้องเป็นคนรวยเท่านั้นถึงจะใช้ได้ เองเนี่ยตั้งแต่โควิดมาเนาะ เราก่อนโควิดเนี่ยเราทำงานเยอะ แล้วก็มันเหมือนกับว่าเงินไหลมาเทมา เพราะฉะนั้นการจับจ่ายใช้สอยของเราเราอาจจะไม่ได้ค่อยได้คิดมากมายว่าเราใช้เงินอะไรไปบ้าง แต่พอโควิดมาเนาะ อ่า รายได้ของเราก็ลดลง มันทำให้เราต้องมาคิดอะไรอย่างว่า เฮ้ย ฉันใช้เงินไปกับอะไรบ้าง พอคิดไปคิดมาแล้วเริ่มรู้สึกตัวว่า เออ ไอ้แทนที่เราจะเอาเงินไปใช้ทิ้งเล่นแบบนั้นเนี่ย เรา การใช้เงินแบบนั้นน่ะ มันก็ต้องยิ่งทำให้เราเนี่ยทำงานหนักขึ้น แทนที่เราจะใช้เงินแบบนั้นเนาะ เราเก็บเงินไว้ เราไม่ต้องไปทำงานดีกว่าไหม เรามาใช้เวลาทำในสิ่งที่เรารักกับคนที่เรารักดีกว่าหรือเปล่า เองอะไม่ใช่คนที่ใช้เงินฟุ่มเฟือยหรือว่าซื้อของแบรนด์เนมหรืออะไรเลยนะ ก็ ก็ยังตกเป็นเหยื่อของ lifestyle inflation แบบนี้ เพราะฉะนั้นถ้าใครเนี่ยที่จะมาอยู่อเมริกา ทุกคนต้องรู้ไว้ว่านะว่าเราอะต้องหาเงินได้เยอะขึ้น แต่ก็อย่าลืมเก็บเงิน แล้วก็อย่าลืมสำรวจการใช้เงินของตัวเองอยู่เป็นระยะระยะด้วยเพื่อไม่ให้เกิด lifestyle inflation แบบนี้ขึ้นนะคะ อันแรกเลยที่จะให้ดูนะ ตอนที่ซื้อบ้านมาใหม่ๆเนี่ย บ้านนี้มันมีสนามหญ้าสวยเลยเขาจัดตรงเนี้ย ไม่ใช่สโนว์ปกคลุมอย่างนี้เนาะ แล้วโดยทั่วๆไปของคนที่มีบ้านที่อเมริกาเนี่ย เขาก็จะมีสนามหญ้า แล้วสิ่งที่ตามมาก็คือจะต้องมีคนมาดูแลสนามหญ้าทุกคน แล้วเราก็ตอนนั้นเพิ่งซื้อบ้านใหม่เนาะ เราก็รู้สึกว่า เอ้ย เราก็อยากมีสนามหญ้าที่สวยงามอะไรเงี้ย เราก็ทำตาม typical American คนอเมริกันทั่วๆไปเลยก็คือจ้าง landscaper อ่า คนดูแลมาดูแล แล้วค่าดูแลนะ หกสิบ เหรียญต่อครั้งเดือนหนึ่งเนี่ย สองร้อยสี่สิบ เหรียญ แล้วถ้าเราคิดเป็นรายปีเนี่ย เป็นเงินไทยเนี่ย ปีหนึ่งเป็นแสนนะทุกคน เฮ้ย แล้วสนามหญ้าคือนิดเดียวเองเลยอะ แล้วพอต่อมาเนี่ยเราก็เลยมาคิดกับแฟนว่า เฮ้ย ถ้าแบบ คือเราอะไม่เคยคิดว่าเป็นจำนวนเงินมาก่อน แต่พอเรามาคิดแล้ว เฮ้ย มันเป็นแสนเลยเหรอ มันเป็นเงินที่เยอะนะทุกคน แล้วสำหรับคนที่เป็นแค่ middle class อย่างเราอะ แล้วก็สนามหญ้านิดเดียวเองอะ เราจะต้องไปเสียเงินขนาดนั้นเลยเหรอ แต่จะบอกทุกคนว่าถ้าใครเนี่ยที่ไปซื้อบ้านในหมู่บ้านที่คนรวยๆ แล้วเขาทำสนามหญ้าที่สวยงามเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วอะถ้าเป็นคนอเมริกันเขาก็จะต้องรักษา standard นั้นไว้ หมายความว่าบ้านเราเองเนี่ยเราก็ต้องมีสนามทำสนามหญ้าให้มันสวยงามให้เข้ากับเพื่อนบ้านด้วย แต่ว่าตอนเนี้ยคือแถวบ้านเนี่ยไม่ค่อยมีใครได้ทำสนามหญ้าอะไรให้สวยงามแล้วอะ คือเขาขายบ้านกันไปแล้วนะรอบๆบ้านอะ มันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าเออไม่เป็นไร เพราะจริงๆแล้วเราไม่ค่อยได้แคร์อะไรขนาดนั้นอยู่แล้วอะ แต่เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นเงินที่เราไม่จำเป็นต้องเสียหรือเปล่า อันต่อมาที่คน middle class อเมริกันทำและเราก็เคยทำเมื่อตอนที่เรารับน้องมาเลี้ยงใหม่ๆนะ น้องเบล น้องวิกเตอร์ เรามีหมาแค่สองตัวในตอนนั้นใช่ไหม แล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยวันศุกร์อะเราค่อนข้างที่จะยุ่ง เราเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากจะให้แบบเด็กๆเนี่ยเขาได้ไปแบบมีเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แล้วก็ไม่เหงา ทั้งๆที่จริงๆแล้วตัวเองก็ไม่ได้ทำงานเยอะขนาดนั้น เราก็มีเวลาพาเขาไปเที่ยวตลอด แต่เราก็อาจจะด้วยการที่เรารับ American culture มามากอะนะ เราก็แบบว่าเฮ้ยพาให้เขาเนี่ยไป daycare ดีกว่าวันศุกร์ทุกวันศุกร์ แล้วคือที่ daycare เนี่ยเขาก็จะมีแบบไปเช้าเย็นกลับ แล้วก็เขาจะสอนอะไรนิดหน่อย เราก็รู้สึกเอ้ยมันก็ดีเนาะ เราก็เลยให้เขาไป daycare แล้วค่าใช้จ่ายตอนนั้นเนี่ยตัวหนึ่งอะสี่สิบห้าเหรียญ สองตัวเก้าสิบเหรียญ แล้วทีนี้พอเรามาคิดเป็นรายเดือนเนี่ย ก็เดือนละสาม สามร้อยหกสิบเหรียญ พอเราคิดเป็นเงินไทยรายปีนี่คือให้เขาไปเฉพาะช่วงซัมเมอร์เนาะ หกเดือน คิดเป็นรายปีแล้วว่าประมาณปีละ เจ็ดหมื่นห้าพัน เลยทุกคน พอเราเอามาคิดตัวเลขอย่างเงี้ยแล้วแบบเอ้ย จริงๆแล้วมันก็เป็นจำนวนเงินที่ค่อนข้างเยอะนะ ทั้งๆที่เราเนี่ยก็พาน้องไปเที่ยวบ่อยๆอยู่แล้ว มันจำเป็นไหมที่เราจะต้องไปใช้เงินอะไรขนาดนั้น ก็ลองดูสิแบบตัวเองอะเป็นคนที่ไม่ได้ใช้เงินอะไรเยอะแยะ แต่บางทีอะไอ้ lifestyle inflation อะพอเรารู้สึกว่าเฮ้ยเงินมันได้มา เราก็รู้สึกว่าเราจ่ายได้อะไรเงี้ย ถ้าเราไม่แบบตรวจสอบอะมันก็จะมีการที่เสียเงินไปอะไรง่ายๆแบบเนี้ยเรื่องของคนอเมริกันเลย ซึ่งเรามาอยู่ก็เหมือนเราเราได้ถูกซึมซับไปอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่า เพราะว่าตอนเราอยู่เมืองไทยเราอยู่ในเมืองเราไม่ได้มีรถเนาะ แล้วเรามาอยู่ที่อเมริกาเราก็อยู่นอกเมือง คนอเมริกันเนี่ยส่วนใหญ่บ้านหนึ่งมันจะมีรถหลายคัน อย่างตัวเองเนี่ยมีคนแค่สองคน คือตัวเองกับแฟนก็ยังมีรถสองคัน ทั้งๆที่จริงๆแล้วเนี่ยสามารถใช้รถคันเดียวก็ได้ คนอเมริกันเนี่ยนะส่วนใหญ่แล้วอะจะแชร์ให้ฟังว่าเฮ้ยเขาไม่ค่อยชอบเดินนะเวลาไปไหนไปห้างอะไรเงี้ย ถ้าเกิดว่า ห้างมันต้องเดินจากร้านหนึ่งไปอีกร้านหนึ่งไกล เขาก็จะแบบขับรถไปเลยอะเพราะว่าเหมือนตอนที่เรามาจากเมืองไทยใหม่ๆ เราไปห้างกับเพื่อนอะไรเงี้ย เราไปจากร้านหนึ่งอะแล้วจะไปอีกร้านหนึ่งซึ่งมันอยู่อีกฝั่งหนึ่งอะเพื่อนก็บอกว่าเฮ้ยมาสิขึ้นรถเดี๋ยวขับรถไป เราก็บอกว่าเอ้าเดินไปไม่ได้เหรอ แต่คือสำหรับคนอเมริกันเราเนี่ยการขับรถมันเป็นเรื่องที่สำคัญสำหรับเขา คนไม่ชอบเดินไปไหนขนาดที่บ้านเนี่ยมีร้านขายของอยู่ไม่ไกลมากอะแล้วคือรถคันหนึ่งของเราอะเราก็ไม่ค่อยได้ใช้เราใช้หลักๆอยู่แค่คันเดียวนะ แต่ว่าแฟนเนี่ยก็บอกว่าเฮ้ยเพื่อความสะดวกสบายอะไรอย่างเงี้ยเผื่อเราไม่อยู่อะไรอย่างเงี้ยเขาก็ต้องขับรถไปที่ร้านคือเขาจะไม่เดินไปที่ร้านเลยถึงแม้มันจะแค่ไม่กี่บล็อก อันนี้คือ typical สำหรับคนอเมริกันที่อยู่ suburban หรือว่ารอบนอกตัวเมือง บอกว่าเฮ้ยถ้าเรามีรถหลายคันนะค่าใช้จ่ายมันก็เพิ่มขึ้น ตัวเองอ่ะเป็นคนที่ไม่เคยใช้รถแพงเลย เราจะซื้อเงินสดแล้วเราจะใช้รถถูกๆ แต่กระนั้นก็ตาม การที่เรามีรถสองคัน แล้วคันหนึ่งมันไม่ค่อยได้ใช้ เราก็ยังจะต้องเสียประกันทุกเดือน แล้วไอ้ประกันเนี่ยก็ประมาณเดือนละ หกสิบ เหรียญ ถ้าเราคิดเป็นรายปีเป็นเงินไทย แค่นี้มันก็ประมาณ สองหมื่นห้าพัน บาทแล้วนะทุกคน อีกอย่างหนึ่งเลยที่เป็นวิถีอเมริกันที่เรารู้สึกว่าเราใช้เงินเกินตัวไปเนาะ ขนาดเราไม่ค่อยได้ซื้อของอะไร นี่ทุกคน บางทีเนี่ยพอเราอยู่อยู่ไปแล้วเราก็เป็นคนซื้อนู่นซื้อนี่มา ซื้อจักรยานมา แฟนซื้อเรือมา ตัวเองซื้อ paddle board มา มีสองอัน ซึ่งจริงๆแล้วอะไอตอนที่เราจะซื้อเนี่ยเราก็ฉันก็ได้ใช้ เดี๋ยวฉันก็ไม่ใช้ แล้วดูแต่ละอันนะ จักรยานหมื่นหนึ่ง เรือแฟนสองหมื่น paddle board หมื่นกว่า แล้วก็มีสองอันก็สองหมื่นกว่า แล้วก็มีอุปกรณ์นู่นนี่นั่นอะไรหลาย ๆ อย่างมาก บอกได้เลยว่าเป็น typical ของคนอเมริกันที่จะจะซื้อของมาเยอะแยะมากมาย แต่ที่มัน typical ของอเมริกันมากกว่านั้นก็คือเป็นพอเราเป็นคนที่ซื้อของอะไรมากมายเนี่ย แล้วมันไม่มีที่เก็บทุกคน ไอ้ตู้เก็บตู้เนี้ย ก็เลยต้องไปซื้อที่เก็บมาเพื่อจะเก็บของไว้นอกบ้าน ไอ้ตู้เล็กๆแค่นี้นะก็เป็นแสนแล้วนะทุกคน แต่ทีเนี้ยสำหรับคนอื่นๆที่เขาไม่มีพื้นที่ที่บ้านที่เขาจะแบบมาเพิ่มตู้อะไรเงี้ยเขาก็จะไปเช่า storage unit ซึ่งมันก็ทำให้มีค่าใช้จ่ายเป็นรายเดือน ซึ่งบอกว่าจริงๆแล้วอะสิ่งที่ถูกต้องก็คือถ้าเราไม่ค่อยได้ใช้อะไรเราก็ไม่ควรจะซื้อมาเนาะ แต่ว่าเหมือนเราอยู่อยู่ไป lifestyle inflation มันก็เข้ามารู้สึกว่าอยากได้ในตอนนั้นเราก็ซื้อเลย สุดท้ายมันก็อยู่ใน storage unit บางอันบางสิ่งบางอย่างเนี่ยไม่ได้ใช้มาเป็นปีๆแล้วอะและหลายๆคนพอไม่ได้ใช้เป็นปีก็ไปเป็นก็ไปซื้อ storage unit ใส่ใส่ของ แล้วก็จ่ายเงินเป็นรายเดือน ซึ่งมันก็เป็นค่าใช้จ่ายที่เฮ้ยคน middle class อย่างเราเนี่ยไม่ควรจะต้องไปจ่ายอะไรแบบนั้น อีกอย่างหนึ่งของคนอเมริกันที่มันเป็น culture ก็คือการให้ทิป เวลาที่เราไปกินร้านอาหารต่างๆเนี่ยเราก็จะต้องทิปเขาอะตัวเองก็เคยทำงานร้านอาหาร เพราะฉะนั้นเราก็ต้องทิปเขาอย่างน้อย สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว อันนี้มันก็เป็นค่าใช้จ่ายที่ถ้าเราเป็นคนที่ชอบไปกินข้าวนอกบ้าน สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของอาหารที่เรากินเนี่ยเราก็จะต้องจ่ายเพิ่มเพื่อเป็นทิปให้กับเขาแล้ว ซึ่งในสังคมไทยเราไม่มีทิปแบบนี้เนาะ นอกจากว่า เอ้ย เราเป็นคนมีเงินจริงๆ เราอยากจะตอบแทนเด็กเสิร์ฟเป็นน้ำใจ ซึ่งคนโดยทั่วๆไปเขาก็ไม่จำเป็นต้องทิป ไม่เหมือนที่นี่ เพราะฉะนั้นไอ้ค่าทิปเนี่ย ถ้าเราไปกินร้านอาหารเนี่ย มันเป็นค่าใช้จ่ายที่มันเพิ่มพูนขึ้นมาสำหรับ middle class อเมริกันมากเลย อันต่อมาของคนอเมริกันคือทุกๆ holiday ไม่ว่าจะเป็นคริสต์มาส ไม่ว่าจะเป็นฮาโลวีน อีสเตอร์ต่างๆเนี่ย เขาจะมี decoration ที่ซื้อชุดใหม่มา คือเปลี่ยนปรับเปลี่ยนไปตาม holiday อันนี้มันเป็นค่าใช้จ่ายที่เยอะนะ แล้วสำหรับแบบ เออ ถ้าจริงๆเราไม่ได้เป็นคนรวยนะ เราก็ไม่ควรจะไปซื้อใช่ไหม แต่บ้านส่วนใหญ่เขาก็จะทำแบบคริสต์มาสก็จะมาตกแต่งไฟอะไรเงี้ย แต่อย่างของตัวเองคือเราไม่ได้ทำอะไร เรามีแค่ช่วยข้างบ้านซื้อไอ้ wreath ตัวเนี้ยแค่อันเดียวเท่านั้นเอง เพราะเราก็รู้สึกว่ามันไม่มีความจำเป็น แต่โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ย คนอเมริกันเนี่ยจะชอบตกแต่งบ้านไปตามเทศกาลต่างๆ ซึ่งตัวเองเรามาจากเมืองไทยเนาะ เราไม่เคยตกแต่งบ้านอะไรแบบนั้นเลยอะตามเทศกาล เราก็รู้สึกได้เลยว่ามันเป็นค่าใช้จ่ายที่แพงโดยไม่จำเป็น แต่ว่าหลายๆคนพอมาอยู่อเมริกาก็อาจจะซึมซับ American culture เข้าไปเนาะ ก็มีการแต่งบ้านอะไรเงี้ย ซึ่งมันก็ไม่ได้เป็นอะไรที่ผิดนะ แต่หมายถึงว่าถ้าเราอยากให้ทุกคนเนี่ยลองกลับมาคิดดูว่าแบบไอ้เงินเงินที่เราหามาได้เยอะๆเนี่ยเราใช้จ่ายอะไรไปบ้างเนาะ เผื่อไหนที่มันตัดได้เราก็จะได้ตัดไปไม่ต้องทำงานหนัก อันต่อมาก็นี่เลย ฝรั่งที่เขาทำกันก็คือการไปทำเล็บมือเล็บเท้าทุกคน อย่างตัวเองเนี่ยไม่ได้ทาเล็บไม่ได้อะไรทั้งสิ้น แต่สำหรับฝรั่งแล้วเนี่ยการไปทำเล็บเนี่ยมันคือ self care มันเป็น culture ของเขา เขาจะไปทำตั้งแต่อายุน้อยๆเลยอะ เป็นแค่ teenager ก็บางคนก็เริ่มไปทำแล้ว พ่อแม่ เอ่อ แม่แฟนเนี่ยเขาก็จะถามบ่อยๆ เฮ้ย ไปทำเล็บด้วยกันไหม แล้วก็ลูกสะใภ้คนอื่นๆเนี่ยเขาก็จะไปทำใช่ไหม แล้วพ่อแม่ เอ่อ แม่แฟนเขาก็จะออกให้ แต่คือสำหรับตัวเองเนี่ยเรามาจากเมืองไทยนะเราไม่เคยไปทำเล็บตามร้านอะไรเงี้ย เราเห็นแต่แบบแม่ตัวเองอะเคยทำแบบออกแนวคุณนายอะไรหน่อยเงี้ย ต้องมีตังค์อะถึงจะไปทำสปาทำเล็บมือเล็บเท้าบ่อยๆ แต่สำหรับที่เนี่ย typical อ่า middle class อเมริกันธรรมดาเขาก็ไปทำกันนะ ซึ่งตัวเองก็คิดว่ามันเป็นค่าใช้จ่ายที่ค่อนข้างแพงเนาะ ครั้งหนึ่งอะไปทำอะไม่ต่ำกว่า หกสิบ เหรียญแล้วนะทุกคน ปีหนึ่งอะถ้าเราคิดเป็นเงินไทยเราไปทำสักเดือนละครั้งสองครั้งเนี้ย ก็ สองหมื่น สามหมื่น แล้วอะ บอกแหละ culture มันต่างกันสำหรับคนไทยเมืองไทยอะการไปทำสปาเล็บมือเล็บเท้าอะไรเงี้ยมันเป็นอะไรที่อาจจะดู luxury ดูหรูอะไรเงี้ยแต่สำหรับที่เนี่ยมันคือ culture สำหรับ self care หนึ่งคือคนอเมริกันเนี่ยชอบเขาเรียกว่า coffee run คือกินกาแฟนอกบ้าน ไม่ใช่แค่ Starbucks หรืออะไรนะ อย่างที่โอเรกอนเองเนี่ยมันมี artisanal coffee อยู่เยอะ มีร้านขายกาแฟอยู่เยอะ ซึ่งตัวเองเนี่ยทำกินเองที่บ้านเนาะไม่ค่อยได้ไปกิน แต่วันนั้นน่ะลองเป็นคือไปนัดเจอเพื่อนแล้วเราก็ไปกินกาแฟเนาะ แก้วหนึ่งอะ เจ็ดจุดห้า เหรียญอะทุกคน แก้วหนึ่ง สองร้อย กว่าบาท คือตัวเองก็ค่อนข้างตกใจเหมือนกันนะว่าแบบ เจ็ดจุดห้า เหรียญเลยเหรออะไรเงี้ย เพราะว่าเราก็ต้องทิปเขาด้วยใช่ไหม คือตัวเองไม่ได้ไปกินกาแฟมานาน แต่อยากจะบอกว่าคนอเมริกันโดยทั่วไปเนี่ยนะ เขาจะไปกินกาแฟกันบ่อยมาก ถ้าเราไปกินแบบ เจ็ดจุดห้า เหรียญอะ ห้า วันเนี่ย ปีปีหนึ่งเนี่ย สองหมื่น กว่าบาทแล้วนะทุกคน ถ้าเราไปกิน เจ็ดจุดห้า เหรียญเนี่ย ห้า วันต่ออาทิตย์เนี่ย ปีหนึ่งอะ หกหมื่น กว่าบาทแล้วนะทุกคน คือบางทีถ้าเราไม่ได้ตัวเองอะเวลาใช้เงินเราไม่ได้มาคำนวณไม่ได้ดูดูแล budget เนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าอะไรมันราคาเท่าไหร่ แต่พอเรามาคิดเป็นเงินไทยแล้วบางทีเราก็ตกใจตัวเองเหมือนกันนะว่าแบบเฮ้ยซื้อไปได้ยังไงอะไรขนาดนั้น ที่ขาดและที่ขาดไม่ได้เลยสำหรับคนอเมริกันก็คือพวก streaming service ต่างๆทุกคนที่บ้านเนี่ยนะดูทีวีก็ต้องใช้ทั้ง Prime ใช้ทั้ง Netflix แล้วก็ยังมี subscription ต่างๆ ตัวเองอะเคยฟังหนังสือออนไลน์อะไรเงี้ยก็ต้องเป็น Audible เนาะแล้วก็ยังมีเวลาไปเดินป่าเราก็จะต้องมี satellite message เผื่อสัญญาณมันขาดหายไปขอความช่วยเหลืออะไรอีก คือมันมีค่าใช้จ่ายตรงนี้เยอะมากแล้วเขาบอกว่าคนอเมริกันเนี่ยโดยทั่วๆไปแล้วนะเป็น membership แบบเนี้ยเดือนหนึ่งอะไม่ต่ำกว่า ห้าสิบห้า เหรียญ คือปีหนึ่งเนี่ยอย่างน้อยๆเลยของคนอเมริกันน่ะถ้าเดือนละ ห้าสิบห้า เหรียญเนาะปีหนึ่งอะ สองหมื่น กว่าบาทแล้วนะคนแล้วขนาดบ้านตัวเองเป็นคนที่แบบเราก็รู้สึกว่าเราไม่ได้ใช้จ่ายอะไรเยอะแต่ไอ้สิ่งเหล่านี้มันคืบคลานเข้ามาทุกคนแล้วโดยเฉพาะอย่างเช่นบางทีเราไม่ได้แบบหาข้อมูลหรืออะไรเงี้ยอย่างหนังสือที่ฟังออนไลน์ห้องสมุดก็มีได้ฟรีคือตอนนี้ก็คือเลิกไปแล้วเราใช้หนังสือที่ห้องสมุดแล้วก็ฟังหนังสือฟรีจากห้องสมุดเอาเพราะเรารู้สึกว่าเฮ้ยถ้าอะไรมันตัดได้เราก็ตัดเนาะเพราะถ้างั้นเราก็อาจจะต้องทำงานเยอะอะแล้วมันเงินมันก็จะไม่เคยพอไม่มีเก็บวันนี้ก็อยากจะบอกทุกคนว่าเฮ้ยถ้าใครย้ายมาอยู่ที่อเมริกาบางทีไอ้ค่าใช้จ่ายเหล่านี้มันคืบคลานเข้ามาพร้อมๆกับรายได้ที่มันมากขึ้นอะทุกคนมันก็อาจจะเป็นอุปสรรคที่ทำให้เราเนี่ยไม่ร่ำรวยสักทีแล้วก็ American culture มันเป็นสิ่งที่ดีนะที่เราจะต้องปรับตัวเข้าหาเขาเพื่อชีวิตที่ดีกว่าแต่ culture บางอย่างมันก็แพงเหลือเกินเนาะ If you found this video helpful, hit that like button for me, share with your friends, and subscribe for more. It's snowing now.